วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปส.กองทัพธรรม และมวลชนคนดี 100 กว่าชีวิต เดินทางเข้าสถานทูตมาเลเซีย ย่านถนนสาทรกรุงเทพมหานคร เพื่อยื่นหนังสือถึงนายอันวาร์อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน ให้ทบทวนการแต่งตั้งนายทักษิณชินวัตร เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียน โดยมีตัวแทนจากสถานทูตมาเลเซียออกมารับหนังสือที่หน้าอาคาร ซึ่งใช้เวลาในการรับหนังสือไม่ถึง1 นาที ในการมาครั้งนี้ คุณพิชิตชัยมงคลหรือคุณตั้ม ชี้แจงว่าการแต่งตั้งนายทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาอาจจะกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมไทย เพราะในขณะนี้นายทักษิณชินวัตรถูกเป็นจำเลยในศาลอาญา ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และการไต่สวนของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรณีมีหมายขัง แต่ไม่อยู่ในเรือนจำ และเกรงว่าหากนายทักษิณยังได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียน จะกลายเป็นเงื่อนไข ให้นายทักษิณชินวัตรหลบหนีคดีได้ จึงขอให้นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ทบทวนและถอดถอนการเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนของนายทักษิณชินวัตรต่อไป ซึ่งที่ปรึกษาประธานอาเซียนนั้น จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยด้วย หากยังคงให้ผู้ที่มีคดีความและอยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย จึงเป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนออกมาที่สถานทูตมาเลเซียในวันนี้